เดี๋ยวรอก่อน รอคนดูก่อน แป๊บหนึ่ง รอคนดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ Milwaukee by Advancetech สาขาปทุมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทดลองให้ผู้หญิงที่ไม่เคย ตัวเคยถอดล้อไหม ไม่ใช้คนที่ไม่เคยถอดล้อมาก่อนเลยในชีวิตนี้ <laughs> ถอดล้อด้วยตัวนี้ครับ เป็นอ่า เป็นบล็อก สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่าสามก็แรงถอดออก สามร้อยสามสิบเก้า นิวตัน แล้วก็เดี๋ยวผมปรับโหมดไว้ให้ก่อน ผมจะใช้เป็น อ่า โหมด อ่า อ่าเขาเรียกว่าไงนะ auto stop แล้วก็ขันออก แล้วก็กติกามีอยู่ว่าก็คือ เดี๋ยวให้ถอดล้อ ตัวถอดล้อทั้ง ไม่ต้องถอดล้อออกมาหรอก ยิง ยิงแค่สี่ตัว เหลือน็อตตรงข้ามไว้แค่สองตัวพอ
อืม
ทั้งสี่ล้อเนี่ย ใช้เวลากี่นาที คือถอดน็อตให้เอาออกมาเลยนะ
อืม
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเลือกบล็อกให้ บล็อกรู้สึกจะเบอร์ยี่สิบเอ็ด ไททันนี่จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวก่อน บล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไหม อ่า ใช่แหละ โอเค เบอร์ยี่สิบเอ็ด อ่า ใส่ เดี๋ยวลองดูนะสี่ล้อ จากคนที่ไม่เคยถอดล้อ อ่ะยิงเลย
ตัวมันเข้ายัง ออกยังวะ
อ่า ไป ให้ถอดให้หลุดออกมาเลยดิ
อ๋อให้หลุดเลยเหรอ
อ่า โอเค แล้ววางกองไว้ตรงนั้น
ตัวตัวใช้แรงงานเขาหนัก
อ่า ยิงปกติ กดมา อ่า ให้มันออกมาเลย โอเค กดถ้าครั้งแรกมันช้า กดอีกทีมันจะอัดเป็นแรงเร็วกว่า อ่ะ เฮ้ย กดปุ่มออก เมื่อกี้ออกว่า
อ้าวปุ่มออกเหรอ
มั่ว เอาให้มันออกมาดิ
เออมั่วกันคนไม่รู้นี่หว่า
อ่ะ
ไอ้นี่ปุ่ม
แล้วมันเข้าหรือเปล่า ออก
ยังไงอะดูยังไงอะ
เออ ก็นิ้วก็อย่าไปกดโอเค
ตัวเขารู้อยู่แล้ว
ไป ไปเลาะ เอาฝั่ง อ่ะ เอาฝั่งนั้นให้เสร็จก่อนอ่ะ อันนี้ถอดมาแล้วนะสี่ตัว <laughs> อ่ะ ถูกนะครับ สมมติว่ายางแบนต่อไปเราก็สามารถใช้เมียเราเปลี่ยนยางได้
ออกเลย
เออ ก็อย่าไปนิ้วอย่าไปโดนปุ่มมันดิ
มันก็ชอบโดนอ่ะ
ถ้ามันเด้งนะกดอีกที เออ โอเค คือที่มันช้าตอนแรกเพราะว่ามันต่อก่อน โอเค อ่ะถอด อ่าไป อ่าสองล้อแล้วไป เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
นั่นดูใครให้กูถอดล้อ
อย่าลืมเหลือตรงข้ามไว้นะ เหลือน็อตตรงข้ามไว้สองตัว อ่า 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 ตัวนั้นไม่ถอด เออ นั่นแหละ อ่า อืม ไป <laughs>
จะไม่ถอดล้อ
อืม อืม ไป อืม ให้ออกมาเลย โอเค ทีนี้ลองดูแบตนี้ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ยังเต็มอยู่คราวนี้
ยังเต็มอยู่เหรอ
เอาน็อตใส่กลับ เอาน็อตใส่กลับใช้เบอร์สอง เบอร์สองประมาณ สองร้อยนิวตัน แต่เราไม่ได้กดแช่ค้างจนนานเกินไป เอา เอามือหมุนเข้าไปก่อน กันน็อตปีนเกลียว อ่า เล็บเพิ่งทำมาสวยๆ คราวนี้ใครเสียตังค่าทำเล็บให้อีก
ตัว
<laughs> อ่า โอเค นี่เราใส่กลับ ก็ใช้เวลาเมื่อกี้ประมาณกี่นาที สามนาทีถึงไหม ไม่น่าถึงอะ ตีไปร้อยนาทีก็ประมาณสี่ห้านาทีแล้วกัน อ่า เลือกเป็นเบอร์สอง
อันนี้ถูกปะ
อ่า ไขเข้ายัง อ่า โอเค เบอร์สองนะ เบอร์สองยัง
เจอสองแล้ว
เออ นั่นแหละ อัดเข้าไป อืม โอเค เบอร์สองก็ประมาณสองร้อยกว่านิวตัน <laughs> อ่ะ ไป <laughs> ต่อไปก็คือเวลาต่อไป เวลาเรายางรั่วยางแบนเราก็ไม่ต้องลงไปเปลี่ยนยางให้ลำบากแล้ว ก็เราสามารถใช้เมียเราลงไปได้ อันนี้ก็เหมาะกับผู้หญิงที่สมมติว่าเดินทางคนเดียวแล้วเกิดกรณี เขาเรียกว่าไง ยางรั่วยางแบน แต่อย่างน้อยก็ต้องขึ้นแม่แรงเป็นเนอะสำหรับการเปลี่ยนล้อ แต่นี้ผมให้ดูประมาณว่าคนเนี้ยไม่เคยถอดยางหรือถอดล้อมา มาเลยตลอดชีวิต <laughs> มาเลยทั้งชีวิตก็สามารถใช้เครื่องมือได้โดยไม่ต้องมี skill อะไร โอเค <laughs> เหนื่อยยัง <laughs> อ่ะต่อไปตัวนี้ ย้ำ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 ตอนย้ำเข้าอ่ะย้ำให้มันเออหมุนไปต่อไม่ได้แล้วนะเพราะคันนี้ คันนี้เขาเป็นคนขับเองนะครับถ้าล้อหลุดก็นั่นแหละ เป็นวิธีวางแผนฆ่าเมียทางอ้อม
ตัว
ใครอยากจะ รอบรอบฆ่าเมียก็แนะนำให้เหลือแบตสักขีดเดียวแล้วก็ให้นางไปยิง อืม <laughs> เป็นคอนเทนต์ที่ลงทุนมากคอนเทนต์นี้
เสี่ยงตายมาก เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนนะ
อ่าโอเค อ่ายิงไป ตัวนี้ปีนเกลียวป่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เข้าดีนะ อ้าวทำไมมัน โอเค ไป อ๋อไม่ปีนโอเค อ่ะสุดท้ายแล้ว ก็คลิปคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เราต้องการให้รู้ว่า คนไม่ต้องมี skill อะไรก็สามารถ ใช้เครื่องมือแบบนี้ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงปกติไม่มีเครื่องมือนี้ก็คือต้องไปยืนโยกไอตัว กากบาท ตัวถอดล้ออยู่คนเดียว หรือทิ้งน้ำหนักทั้งตัวบางทีก็เอาไม่ออกเพราะอันนี้มันประมาณ ที่ยิงเข้านี่ประมาณสองร้อยนิวตัน แต่จริงๆค่าท้องจริงมัน หนึ่งร้อยสามสิบนะครับสำหรับเบอร์ยี่สิบเอ็ด โอเคจบแล้วสี่ล้อไปกลับขอดูเล็บหน่อย ขอดูเล็บหน่อยดูดิถลอกไหม
ไม่ถลอก อุ้ยถลอกอะตัว ไม่ถลอกไม่ถลอก
ถลอกไหมโอเคก็
ตัวไปเลย
<laughs> สำหรับตัวนี้เป็น เดี๋ยวนะ เป็นอ่ารุ่น compact ก็คือจะเป็นตัวเล็กสุดก็หลายคนถามว่าตัวนี้พอสำหรับการถอดล้ออะไรไหมจริงๆผมบอกได้เลยว่า เหลือเฟือเพราะว่าแรงถอดออกสูงสุดเนี่ย สามร้อยสามสิบเก้านิวตันเข้าก็เช่นกันแล้วก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจำง่ายๆเลยครับหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยนิวตัน อ่าตามนี้อ่าชุดนี้ราคา ถ้าพร้อมแบตแปดแอมป์จะ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาทก็จะมีตัวเครื่องมี แบตเตอรี่เป็นแปดแอมป์แล้วก็แท่นชาร์จแต่ถ้าเกิดตามนี้เลยเอาแค่ห้าแอมป์ก็พอเล็กๆติดรถก็จะเหลือ อ่าแปดเก้าหกแปดจะถูกกว่ากัน หนึ่งพัน บาท อันนี้ ก็ ฝากพิจารณาด้วยครับสำหรับเมื่อกี้ ถอดเข้าสี่ล้อ แบตห้าแอมป์ก็คือไม่ลดเลยก็ ถ้า จะให้ห้าแอมป์หมดอ่ะ คือผมว่า <laughs> ถอดทั้งลานเนี้ย ผมให้ทั้งลานเลยนะก็แบตก็ยังเหลือเพราะฉะนั้นไม่ต้อง กลัวว่าแบตจะหมดง่ายๆไม่จำเป็นต้องซื้อสำรองนะครับผมให้เกิน ให้เกินให้เกินยี่สิบคันอ่ะสำหรับการถอด แบตเตอรี่ห้าแอมป์ก้อนเดียว โอเคครับฝาก Milwaukee by Advancetech ด้วย นี่อยู่ติดถนนใหญ่ อำเภอเมืองปทุมธานีแล้วก็เดี๋ยวมีสาขาเมืองทองขึ้นอีกเร็วๆนี้สำหรับใครที่อยากมาลองกำลังอยากลองไขทั้ง งานบิ๊กไบค์งานรถกระบะที่นี่ก็มีให้ลองเหลือเฟือเลย ถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็ สามารถลองขายได้เลย โอเคส่วนข้างในเดี๋ยวพาชมข้างในก่อน ข้างในก็ข้างในร้านก็เราก็จะมีนี่ เครื่องมือช่าง มากมายแล้วก็มี อ่าตัว demo ตัวพวกนี้จะเป็น demo สามารถหยิบไปลองขายได้เลย หรือสอบถามพนักงานก็ได้ว่าอยากลองตัวไหน โอเคครับ
มีบวกสามเลยแต่เป็นเก้าอ่ะ
อ๋อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สาม Line ไอ ดี สี่สิบเอ็ด Factory อ่าถ้าเกิดต้องการมาที่หน้าร้านก็พิมพ์พิมพ์ Google Map ได้เลยตามนี้เลย Milwaukee by Advancetech ก็จะมาถึงหน้าร้านเลย สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ อ่ามีคนถามว่าแรงกว่า เอ็ม สิบสอง ตัว สามร้อยสามสิบเก้า นิวตันหรือเปล่า ใช้คำว่าแรงนิวตันเท่ากันแต่แรงเขาเรียกว่าไงแรงกระแทกแรงต่อแรงกว่า แรงกว่าที่แรงกระแทก ครับผมแต่แรงบิดสามร้อยสามสิบเก้านิวตันเท่ากัน อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าไงกลไกแบบใหม่ก็จะ ต่อกระแทกออกเร็วกว่าออกเหมือนกันแต่ออกเร็วกว่า ครับผม